สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับยิ้มค่ะ Sabaidee Studio นะคะ วันนี้นะคะ ยิ้มจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาลองทานอาหารที่ริมฝั่งโขงเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาที่ท่าบ่อกันนะคะ ทุกคนก็คือถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ ก็อยู่ห่างจากหนองคายประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ยิ้มอยู่ที่ร้าน Martite Garden Cafe ค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ Sabaidee Express ขนส่งไปลาว ใครอยากใช้บริการสแกนด้านล่างได้เลยค่ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ทางเข้าเขาแบบบรรยากาศดีมากนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบ feel แบบต้นไม้เยอะมาก ได้โอโซนแบบต้นไม้นะคะ มีน้ำตกด้วยค่ะทุกคน เดินเข้ามาจะเจอเป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปชมบรรยากาศที่นี่นะคะ เดี๋ยวขอไปสั่งอาหารด้านในก่อนเลย ขอดูเมนูอาหารหน่อยค่ะพี่ ที่นี่จะมีทั้งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีเค้ก แล้วก็มีอาหารด้วย มีโคนยางคำด้วยค่ะทุกคน นี่สายเนื้อต้องเข้าแล้วแหละ อันนี้คือจะมีสายเนื้อ เนื้อโคขุน เนื้อริบอาย สันนอก โอ้มีเยอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ข้างนอกร้านนะคะ ยิ้มจะเลือกเป็นฝั่ง outdoor ข้างนอกนะคะ ก็จะมีที่นั่งเยอะแยะมากมายนะคะ เขามีเต็นท์ด้วยนี่นา อยู่ด้านนอกยิ้มขอถอดแมสนิดนึงนะคะ ใครอยากจะมาแบบอ่าช่วงกลางวันก็ได้ หรือว่าแบบช่วงเย็นก็ได้นะคะ เพราะที่นี่เขาเปิดถึงประมาณสองทุ่มนะคะ ไม่ร้อนค่ะทุกคน ก็เลือกโต๊ะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบแดดพอสมควรนะคะ ใครที่เป็นสายเนื้อ สายโคขุน สายอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะมาลองที่นี่ได้นะคะ พี่เขาบอกว่าเปิดมาจะปีหนึ่งแล้ว ถ้าครบกุมภาปีนี้ก็คือครบหนึ่งปีพอดีนะคะสำหรับร้านมาซิสนะคะ เดี๋ยวระหว่างรออาหารนะคะ ยิ้มก็จะขอไปเก็บภาพบรรยากาศในร้านรอนะคะ ไปกันเลย อ่าเดี๋ยวเราจะมาเลือกเค้กกันนะคะ พี่เขาบอกว่าอร่อยทุกตัว เอานี้ก็ได้นี่มาใหม่ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้มาทานอาหารที่ร้านมาติสนะคะที่ท่าบ่อนะคะห่างจากหนองคายก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ท่านใดที่อยากจะมาลองทานอาหารที่นี่ลองชิมบรรยากาศนะคะ ที่นี่อาหารเขาเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าเนื้อก็จะเป็นแบบเนื้อหมูเนื้อสเต็กนะคะแล้วก็จะเป็นพวกแบบสปาเกตตี้อาหารเขาจะมีหลายแบบหลายรสชาตินะคะ แล้วก็อ่าที่นี่เขาจะมีเค้กขายด้วยมีน้ำด้วยนะคะ รสชาติดีมากๆนะคะ อร่อยบอกต่อค่ะ ใครจะมาทานอาหารที่นี่เดี๋ยวยิ้มจะให้ข้อมูลด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะกลับวันนี้ก็ขอให้คะแนนร้านนี้ก่อนละกันนะคะ เต็มสิบวันนี้นะคะ วันนี้ขอให้เลยหนักๆเนาะพี่ ให้คะแนน แปดจุดห้า ค่ะ โอเคนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวหนองคายก็เดี๋ยวยิ้มจะลงข้อมูลร้านมาติสไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ ขอบคุณบริษัทสบายดีเอ็กเพรสนะคะ ส่งของไปลาว ท่านใดสนใจขนส่งไปลาวก็เดี๋ยวสแกนด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย